ตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับก็ผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐครับ ท่านประธานครับสืบเนื่องจากการที่กระผมเคยหารือถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีกรณีที่หาที่จอดรถยากมากในการที่มาโรงพยาบาลในแต่ละวันนะครับ ก็ผมขอเรียนว่าขณะนี้ฝันของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ใกล้จะเป็นจริงแล้วครับซึ่งกับผมต้องขอชื่นชมและต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนายอภิรักษ์พิสุทธิอาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางสาวสติธรศรีประดิษฐ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลฝ่ายบริหารและคุณหมอหุยนะครับรวมทั้งนายช่างผู้ออกแบบและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นๆที่ได้จัดทำแผนและแบบแปลนนะครับในการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ก็ผมจึงขอแสดงความยินดี ล่วงหน้านะครับมากับพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีและพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดรวมทั้งพี่น้องประชาชนต่างด้าวที่เข้ามาใช้บริการณโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับ เรื่องที่สองครับท่านประธานครับ จากการที่ผมได้ออกเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับในแต่ละวันนะครับกับผมได้รับการ ร้องเรียนหลายเรื่องด้วยกันเรื่องหนึ่งที่พี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนมากก็คือการขอเลขที่บ้านครับทั้งการขอที่เป็นชั่วคราวและการขอที่เป็นถาวรนะครับซึ่งจึงอยากจะให้กระทรวงมหาดไทยนะครับสั่งการไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอหรือ ท้องถิ่นก็ตามนะครับในการออกบ้านเลขที่ให้ดำเนินการให้ประชาชนโดยเร็วนะครับเมื่อมีการร้องขอโดยเฉพาะประชาชนที่ด้อยโอกาสฐานะยากจนนะครับการเข้าถึงการบริการของรัฐนั้นก็ยากมากนะครับเพราะเลขที่บ้านนั้นสำคัญอย่างมากครับท่านประธานครับในการขอน้ำขอไฟขอสิ่งสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าบ้านดังกล่าวนะครับอาจจะ ปลูกในที่หลวงก็ตามครับท่านประธานครับ จึงอยากจะขอความกรุณานะครับฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยดำเนินการในส่วนที่มีน้องประชาชนร้องขอและได้ความเดือดร้อนในการนี้ครั้งนี้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป